ตำนาน การก่อกำเนิดเพชรนาคา นับย้อนหลังนานแสนนานไปในสมัยพุทธกาล แห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสโป ซึ่งได้ลงมาตรัสรู้พระโพธิญาณเพื่อรื้อขนสัตว์ ข้ามห้วงวัฏสงสารในมหาภัทรกัปนี้ ที่มีพระพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้ห้าพระองค์ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเป็นองค์ที่สี่ ทำให้เกิดความสั่นสะเทือนกึกก้องไปทั่วหมื่นโลกธาตุอนันตจักรวาล ด้วยพระบารมีแห่งพระโพธิญาณองค์มหาพระโพธิสัตว์ เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์บังเกิด ฝนโบกพัดตกลงมา ใครใครให้เปียกก็เปียก ใครใครไม่เปียกก็ไม่เปียก ด้วยพระบุญญาธิการแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสโป เมื่อได้ตกลงมาสู่พื้นพระสุธาบางส่วน ได้ประมวลตัวรวมธาตุดึงดูดธาตุทั้งสี่ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ จนบังเกิดก่อกำเนิดเป็นเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ธาตุกายสิทธิ์ขึ้นมา มีรัศมีสว่างไสวเปล่งประกายรัศมีถึงเจ็ดสี ส่องแสงสว่างไปทั้งกลางวันและกลางคืน นับเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน รัศมีแห่งเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนี้ ส่องสว่างครอบคลุมไปจนถึงนครใต้บาดาล ดลบันดาลทำให้เกิดแสงสว่างเป็นรัศมีเจ็ดประการ กลบรัศมีแสงสว่างอัญมณีพลอย อันมีค่าต่างๆที่อยู่ในนครบาดาลทั้งหมด จนเกิดความแตกตื่นโกลาหล ไปทั่วทั้งนครบาดาล จนเหล่านาคีนาคาผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์ ต่างหาสาเหตุต่างๆนานา ถึงเหตุการณ์อันอัศจรรย์ใจนี้ จนทำให้กษัตริย์ผู้ครองเมืองนครบาดาลทั้งเจ็ดเมือง นามว่า พญานาคราชสุนันโท กษัตริย์ผู้เป็นใหญ่ผู้ครองเมืองนครบาดาล ที่มีเหล่าบริวารนาคีนาคาผู้มีฤทธิ์อำนาจ กำลังแห่งตนมากมายนับไม่ถ้วน ได้ใช้กำลังบุญญาฤทธิ์ของตน อธิษฐานขอให้รู้ถึงสาเหตุของปรากฏการณ์อัศจรรย์ใจในครั้งนี้ด้วยเหตุของกำลังบุญญาฤทธิ์ที่ได้สร้างสะสมมานานในสมัยอดีต ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนา และได้บวชเรียนเป็นพระภิกษุ สาวกแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตกาล ซึ่งได้ตั้งจิตอธิษฐาน จะขอทนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนา ก่อนที่จะละสังขารตายลง ด้วยเหตุนี้เองทำให้ล่วงรู้ถึงการก่อกำเนิดแห่งเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ด้วยอำนาจผลบุญบารมี แห่งพระโพธิญาณขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และรู้ถึงหน้าที่ของตนเองที่ได้อธิษฐานเอาไว้ พญานาคราชสุนันโทผู้เป็นใหญ่ ได้แสดงฤทธิ์อำนาจ แทรกแผ่นดินขึ้นมาพร้อมกับเหล่าบริวารทั้งหลาย ขึ้นมาสู่พื้นปฐพี มาดูต้นเหตุอัศจรรย์ที่ทำให้เกิดความอัศจรรย์ไปทั่วพื้นพิภพใต้บาดาล ท่านพญานาคราชสุนันโทได้มีคำสั่งให้เหล่าบริวารทั้งหลาย ต่างแสดงฤทธิ์อานุภาพอัญเชิญไปเก็บรักษา เพื่อประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาสืบต่อไป เหล่านาคานาคีบริวารทั้งหลาย ต่างก็อัญเชิญไปเก็บตามถ้ำตามภูเขา หมวดหมู่ที่พวกตนได้สิงสถิตพักอาศัยอยู่ ส่วนหนึ่ง ก็ได้นำดินสีต่างๆมาพอกหุ้มเพชรนาคา หรือเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเอาไว้ เพื่อให้รอดพ้นจากสายตา หรือน้ำมือจากพวกมนุษย์ใจคิดคดไม่อยู่ในศีลในธรรม หรือจากเหล่าเทพพรหมที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ให้เห็นเป็นเพียงก้อนดินก้อนหินธรรมดา อีกกลุ่มหนึ่งได้นำไปไว้ในถ้ำที่ลึกลับที่ยากจะเข้าไปได้ นำไปประดิษฐาน เอาไว้ในแอ่งน้ำต่างๆภายในแต่ละถ้ำที่เห็นสมควร พร้อมกับทั้งอธิษฐานบทบังรัศมีแห่งแก้วนี้เสีย จนรอเมื่อถึงเวลาที่จะต้องทำประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ลูกแก้วเสด็จหรือเพชรนาคา เป็นวัตถุธรรมชาติที่มีพลังอานุภาพอยู่ในตนเอง ต้องอาศัยระยะเวลาหลายพันหลายหมื่นปีในการรวมธาตุทั้งสี่ จนแปลสภาพให้มีความแข็งแกร่งสดใสงดงามเช่นนี้ ได้ดูดซับแร่ธาตุต่างๆ และพลังสุริยันจันทราสะสมจนเกิดมีพลังอานุภาพในตนเอง และมีเทพเทวดารักษามาสถิตดูแลรักษา เพราะเป็นทรัพย์สมบัติของพระศาสนา ที่รอเวลาปรากฏขึ้นมาทำประโยชน์ให้กับพระศาสนา ซึ่งเทพเทวดาในแต่ละองค์ ย่อมมีอิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์ และคุณธรรมที่แตกต่างกันไป ก็ยังมีนิสัยในกมลสันดานของจิตอยู่บ้าง คล้ายกับมนุษย์เดินดินธรรมดาอย่างคนเรา ผู้ที่ได้มีวาสนาครอบครองควรพึงสังวรระมัดระวังให้ดี คืออยู่ในศีลในธรรม อย่าให้ออกนอกลู่นอกทาง จะไม่เป็นมงคลแก่ตนและครอบครัว เพราะอานุภาพของเพชรนาคาที่จะเปล่งอานุภาพได้เต็มที่นั้น จะต้องประกอบไปด้วยคุณธรรม และบารมีของผู้ที่ครอบครอง เพชรนาคานั้นเมื่อนำมาโดนแสงสว่าง ยังส่องแสงเป็นประกายสวยงาม แวววับจับตามากขึ้น นับว่าเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมาก และมีความแข็งแรงทนทานต่อการตกหล่นกระทบกัน เมื่อนำเพชรนาคามาลองกรีดบนแก้วน้ำ จะทำให้แก้วน้ำนั้นเป็นรอย ส่วนเพชรนาคาจะไม่เป็นรอยขูดขีด เพชรนาคาจะมีความลื่นไม่สากมือ เหมือนรอยเจียระไนหรือขอบรอยอัดของพลอยอัด เพชรนาคานั้นจะมีความพิเศษ ซึ่งจะต้องขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมี และการประพฤติปฏิบัติของผู้ที่ครอบครองเพชรนาคา เพราะสามารถที่จะเปลี่ยนสี จากสีอ่อนเป็นสีเข้ม หรือเปลี่ยนเป็นสีต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ และเปลี่ยนเป็นขุ่นหรือใส ตามสภาวะจิตของผู้ครอบครอง ที่สำคัญไปกว่านั้น สามารถที่จะเสด็จ ไปมาเพิ่มขึ้นได้คล้ายดั่งพระธาตุเสด็จ คงเคยจะได้ยินคำกล่าวจากผู้เฒ่าผู้แก่ หรือครูบาอาจารย์ที่ได้พบเห็น ลูกแก้วเสด็จ ผุดมาจากพื้นดิน แล้วพุ่งลอยขึ้นไปเป็นดวงแสงสว่างไสว ลอยวนเวียนไปมาแล้วก็หายไป แต่ก็มีครูบาอาจารย์บางองค์ ที่มีลูกแก้วเสด็จไว้ครอบครอง เช่น พระอาจารย์บัลลังก์ เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทยโสธร จังหวัดยโสธร เป็นศิษย์เจ้าคุณโฮม อดีตเจ้าอาวาส วัดปทุมวนาราม กรุงเทพ สายพระกรรมฐานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้มีลูกแก้วเสด็จมาปรากฏไว้ให้ท่านพระอาจารย์ครอบครองไว้ จำนวนหนึ่ง นับว่าเป็นบุญวาสนาบารมีธรรมของพระอาจารย์บัลลังก์ ลูกแก้วเสด็จอาจจะเป็นหนึ่งในเพชรนาคาก็เป็นไปได้ เพราะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่มีอานุภาพ มีเหล่าเทพเทวดาดูแลรักษา ที่จะนำมามอบให้กับผู้ที่มีบุญวาสนาบารมีธรรม หรือเคยเป็นเจ้าของดังเดิมมาจากในอดีตชาติปางก่อน ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรานะคะ